ขอบดีมากเสียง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  เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่ายอมแพ้เรื่อยๆเรื่อยๆมามามาอีกมาอีก มาอีก เฮ้ย เอ้ยเสียงเสียงเสียง เร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ เปียกไหมคะน้องพีค นิดนิดเขาเมตตาพอดีเขาเขา
ไม่ ไม่ถามผู้ชายบ้างอะครับ
ไม่เป็นไรผู้ชายเปียกได้
อ๋อ
นี่ อ้านี่คือไม่ได้กินนะเหล็กหนีบเท้า เป็นไงครับวันนี้ไม่มีโอกาสมาร่วมเดินแฟชั่นในงานสงกรานต์เมษาผ้าขาวม้ารวมไทยครับถามน้องฮั่นก่อนวันนี้
ครับผมก็ต้องบอกว่าบรรยากาศดูสนุกสนานมากนะฮะก็เอ่ออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่มีแค่วันนี้นะฮะพรุ่งนี้มีอีกนะฮะใครที่อยากมาสนุกก็มาสนุกที่นี่ได้ครับผมผมก็ขอบคุณด้วยที่ให้ผมได้มามอบความสุขให้กับทุกคนแบบนี้ครับผม
อ่า ครับผม อืม นะแฟนคลับตามเอาแฟนคลับมาหน่อยมาหน่อยไปไปไป เออ โอเคอ่ามาทางฝั่งสาวสวยของเราน้องสาวเลยนี่น้องพีคคะเป็นไงครับวันนี้มาร่วมงานในวันนี้
อากาศร้อนมากใช่ก็โดนสมใจแล้วค่ะ
อ๋อ โดนสมใจแล้วนะเดี๋ยวจะไปเล่นเดี๋ยวไปเล่นต่อไปเนี่ย
ได้ได้อะ
เออได้นะได้ต้องงั้นโดนเละแน่ๆเลยนะ
งั้นเดี๋ยวชวนท่านไปเล่นเลยกันนะคะ
อ่าเดี๋ยวชวนท่านไปเดินเล่นกันนะอ่า อ่าอ่า เอออ่ะวันนี้อยากจะฝากอะไรครับในช่วงของสงกรานต์เดี๋ยวว่าเป็นวันปีใหม่ไทยอวยพร น้องๆที่มาเที่ยววันนี้หน่อยครับอ่ะน้องฮั่นก่อนนะ
ครับผมก็ปีใหม่ไทยนะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเล่นน้ำเล่นเอ่อเล่นสงกรานต์เนี่ยเป็นประเพณีไทยนะครับก็เล่นให้สนุกอย่างมีสตินะฮะและใครที่เดินทางไปเดินทางมาก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยครับผม
อ่า ครับผม ครับผมน้องพีคล่ะครับ
ค่ะขอให้เล่นน้ำกันวันนี้ให้สนุกนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะ
ฮะ อ่าปรบมือทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และที่สำคัญครับนางแบบและนายแบบทุกท่านเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดมา อีกสักหนึ่งครั้งครับสวยๆโชว์ชุดสวยๆกันอีกสักครั้งครับไป อีกรอบนี้ขอแต่เสียงน้ำไม่เอานะครับน้ำเราดื่มมาแล้วด้านหลังเวทีนะครับ อ่า อย่าเพิ่งฉีดน้ำนะครับอย่าเพิ่งฉีดน้ำนะจ๊ะ น้องพีคน้องฮั่นในแบบไปทางไหนขอเสียงกรี๊ดด้วย ด้านนอกถนนนะฮะนางแบบนายแบบไปขอความกรุณาอย่าเพิ่งฉีดน้ำนะครับ อดใจไม่ไหวกัดมือตัวเองไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากด้านในน่ารักมากด้านนอกก็น่ารักด้วย โบกไม้โบกมือพัดให้นายแบบนางแบบได้นะครับอย่าเพิ่งฉีดน้ำนะครับ อ่าฉีดเจ้าหน้าที่เราได้นะครับแต่อย่าฉีดนางแบบนายแบบนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณโอ้ด้านนอกน่ารักด้วยน่ารักมากๆขอบพระคุณมาก ระวังนะลูกสวยงามนะครับนี่ครับดีไซน์